สวัสดีครับชาวราศีกุมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุมสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง 15-30 พฤศจิกายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันนะครับสำหรับชาวกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวกุมลัคนากุมมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวราหูเลข8นะครับได้เดินนะครับอยู่ในนำหน้าลัคนาเนาะตรงนี้ก็คือเรือนเขาเรียกว่าเรือนโน้มเอียงนะครับก็คือศูนย์พยพาหะนำหน้าลัคนาหมายถึงว่าชาวกุมลัคนากุมเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของ การที่ตัวเองนั้นเหมือนกับเดินไปข้างหน้านะครับมีการโฟกัสนะครับไปข้างหน้ามากขึ้นเนาะก็ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างโอเคขึ้นแต่ก็อยากจะบอกว่าในช่วงของ 15-30 พฤศจิกายนนี้นะครับการที่ดาวศุกร์นั้นโคจรเล็งกับดาวราหูคือดาวประจำตัวของชาวกุมเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการที่เราอาจจะคิดตัดสินใจผิดพลาดหรือมีปัญหามีประเด็นกับบุคคลอื่นได้อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็แค่ควบคุมในเรื่องของภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกของเราให้มากหน่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยการที่ดาวประจำตัวนั้นเดินอยู่ในนำหน้าลัคนานะครับมันมีจุดเสียไหม พูดตรงๆมันก็มีจุดเสียบ้างนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียแบบ 100% หรอกนะครับเพราะว่าดาวราหูนั้นไม่ได้มาจากภพเรือนที่เสียเนาะยังไงไปอยู่ในเรือนนำหน้าลัคนามันก็ย่อมไม่ได้เป็นผลที่เสียในระยะยาวแต่มันจะเป็นผลเสียในระยะสั้นนะครับก็คือในช่วง 15-30 พฤศจิกาที่ดาวศุกร์นั้นยังโคจรเล็งกับดาวราหูอยู่จนกว่าดาวศุกร์นะครับจะเลื่อนไปที่ราศีตุลเหตุการณ์นะครับก็จะบรรเทาลงทุกอย่างก็จะดีขึ้นดังนั้นก็ไม่ต้องตกใจเกินไปนะครับมันยังถือว่าถ้าเราแบบพยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างได้ก็น่าจะดีขึ้นทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับการที่ดาวเสาร์เนี่ยโคจรกุมกับลัคนาของชาวกุมกันบ้างเพราะดาวเสาร์น่ะมาจากราศีมังกรภพเรือนวินาศโคจรมาทับลัคนาของคุณอยู่ประมาณเกือบครึ่งปีแล้วนะครับเดี๋ยวครึ่งปีกว่าๆแล้วเหลืออีกประมาณสัก2ปีหรือเกือบ2ปีนี้ที่ดาวเสาร์ยังโคจรกุมกับลัคนากุมอยู่แต่ดาวเสาร์นั้นมาจากภพเรือนวินาศมันอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูอึดอัดใจเล็กน้อยกับความรู้สึกกับสิ่งต่างๆนะครับในภาวะรอบตัวยิ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่มันหมายถึงความตึงเครียดอยู่แล้วดังนั้นก็ปล่อยวางอย่ายึดติดนะครับเพราะวินาศหมายถึงการหลุดพ้นหมายถึงการปล่อยวางได้ดังนั้นเนี่ยชาวกุมลัคนากุมก็พยายามเปิดรับเปิดกว้างอย่าไป อย่าไปจมอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างอย่าไปยึดติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปอิทธิพลของดาวเสาร์เนี่ยไม่ได้ธรรมดาเพราะดาวเสาร์เนี่ยมาเป็นเขาเรียกว่า องค์เกณฑ์นะครับให้กับชาวกุมภ์ด้วยนะ แสดงว่าชาวกุมลัคนากุมเนี่ยมักจะได้ดีนะครับหรือมีการเดินทางได้ดีกับถิ่นแดนไกลเพราะว่ามาจากภพเรือนวินาศหรือบางคนอาจจะได้ดีในเรื่องของโลกออนไลน์นะครับและได้ในเรื่องของการลงหลักปักฐานดาวเสาร์เนี่ยเวลาโคจรอยู่ในลัคนาของใครเนี่ยนะครับยิ่งเป็นชาวกุมเนี่ยแล้วเป็นตำแหน่งนรราศีคือราศีรูปคนนะครับที่เป็นแบกหม้อน้ำเนาะแล้วได้ดาวเสาร์กุมลักก็จะได้เป็นองค์เกณฑ์ก็เลยทำให้เรามีความมั่นคงความเข้มแข็ง ความว่าองค์เกณฑ์คือหลายคนอาจจะงงว่าองค์เกณฑ์คืออะไรองค์เกณฑ์เนี่ยหมายถึงความมั่นคงความเข้มแข็งความถาวรหรือความปักหลักที่ดีนะครับพูดง่ายๆเราจะสามารถก่อร่างสร้างตัวเองได้ประสบความสำเร็จดีนะครับแต่มันจะมาแบบ เขาเรียกไงดับเหมือนกับถ้าเราไปอยู่ในต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากกว่าถ้าอยู่ในถิ่นเกิดถิ่นบ้านเกิดเนี่ยก็อาจจะได้แต่มันอาจจะไม่ดีเท่าอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับหรือถ้าจะอยู่ในบ้านเกิดก็อาจจะต้องทำแบบออนไลน์ก็น่าจะปังและดีกว่าแบบนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นก็ลองพลิกแพลงสถานการณ์ดูอย่ายึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆนะครับแต่ยังไงเราก็ยังได้ความมั่นคงที่ดีแล้วก็ถือว่ายินดีกับชาวกุมภ์ด้วยที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะครับอิทธิพลการเงินของคุณคือราศี มีนนะครับของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้โคจรไปอยู่ในตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนานะครับโยกหน้าลัคนาคือตำแหน่งที่3นะครับเป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับถือว่าชาวกุมลัคนากุมมีการเงินที่ดีมากเลยเพราะดาวการเงินเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยทำให้ชาวกุมนั้นมีโอกาสแนวโน้มของแรงเอื้อมที่ดีเพราะอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าคือตำแหน่งที่ถึงลัคนาด้วยแสดงว่าชาวกุมลัคนากุมนั้นมีโอกาสจะได้รับผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินที่ดีเติบโตพัฒนาต่อยอดและยังถือว่ามีโอกาสจะได้ในเรื่องของสิ่งดีๆเป็นการเงินเงินก้อนใหญ่นะครับเงินก้อนโตแล้วก็มีโอกาสจะได้เงินหลักทรัพย์เช่นบางคนอาจจะได้ในเรื่องของ เงิน ประกันเงินเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับดาวพฤหัสบดีเป็นราชาโชคและเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะครับอาจจะได้ในเรื่องของเงินที่มันเกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่บางคนอาจจะไปแบบขายอสังหาได้เงินเป็นนายหน้าอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะขายที่ดินขายคอนโดขายบ้านขาย อะไรแบบเนี้ยแล้วประสบความสำเร็จได้เงินก้อนอันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นบอกเลยว่าดาวพฤหัสบดีเป็นตำแหน่ง อุดมเกณฑ์แล้วก็มีองค์เกณฑ์เป็นดาวเสาร์เนี่ยได้2เด้งเลยนะครับเป็นราชาโชคด้วยแสดงว่าชาวกุมเนี่ยถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ค่อนข้างดี มากๆเลยแต่มีข้อแม้อีกนิดนึงคือดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินตามจริงมันก็ เสียนิดนึงแต่มันก็ไม่มากนะแต่ในช่วงอย่างที่บอกว่า 15-30 นี้ดาวการเงินดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินและเล็งไปที่ดาวศุกร์เนาะมันในเรือนมรณะด้วยแปลว่าจะมีรายจ่ายสูงนะครับรายได้ปังมากแต่รายจ่ายก็จะเป็นเงาตามตัวอันเนี้ยชาวกุมลัคนากุมต้องบริหารจัดการให้ดีเพราะบางคนเนี่ยนะครับพอได้เงินปุ๊บเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยหาเงินง่ายช่วงนี้เราก็จะจับจ่ายใช้สอยแบบเต็มสูบเต็มกำลังเลยเพราะดาวการเงินดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่แล้ว แล้วไปเล็งดาวศุกร์อีกต่างหากไปอยู่ในเรือนมรณะมันคือการเงินที่รั่วไหลไงเอาตรงๆแปลตรงๆคือการเงินที่รั่วไหลมันแปลว่าจะมีรายจ่ายสูงมากนะครับเพราะอะไรเพราะเราเองนะเพราะดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนการเงินเพราะว่าเราเนี่ยไป ใช้จ่ายนะครับหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันเลยทำให้การเงินของเราเนี่ยอาจจะดูเข้ามามากแต่ก็หมุนออกไปเยอะเหมือนกันอันนี้ต้องควบคุมในเรื่องของ รายรับรายจ่ายให้ดีด้วยนะครับได้มามากก็ใช้จ่ายมากนะช่วง 15-30 พฤศจิกายนนี้ก็คงต้องระมัดระวังไปสักพักหนึ่งแต่ว่าดาวการเงินยังอยู่อีกจนถึงเมษายนปี 2567 เลยนะครับยังได้ผลอานิสงส์แบบเต็มๆแบบนี้อีกนานอยู่แต่ว่าไอ้ที่เงินรั่วไหลเนี่ยจะ หรือรายจ่ายเยอะเนี่ยจะเป็นแค่ช่วงประมาณช่วง 15 ถึง ธันวานิดนึงนะครับน่าจะต้นธันวาเนาะก็ไม่เป็นไร ก็พยายามแบ่งรับแบ่งสู้แล้วกันอย่าแบบใช้จ่ายเต็มกำลังเนาะก็เอาแต่พอดีพอควรแล้วกันนะครับได้เงินเยอะใช้เงินมากก็ไม่แปลกหรอกแต่ก็ต้องแบบมีเงินเก็บเงินเหลือเงินใช้ก็น่าจะโอเคหรือทำ money management คือบริหารจัดการเรื่องการเงินก็น่าจะโอเคนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อเนาะในเรื่องของ การเงินต่อไปในเรื่องของการงานกันบ้างอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวกุมแล้วก็ลัคนากุมเนาะการงานของคุณคือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลข3ได้โคจรไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์ในช่วงประมาณ 15-17 พฤศจิกายน อยากจะบอกว่าเราอาจจะมีประเด็นมีปัญหามีความอึดอัดนะครับกับในเรื่องของเจ้านายได้นะครับในช่วงประมาณ 2-3 วันแรกนะครับคือ 15-17 พฤศจิกาอันนี้ต้องระมัดระวังอาจจะมีความอึดอัดความคับแค้นความ กดดันนะครับช่วงหนึ่งเนาะ3วันก็อดทนเอานะครับเดี๋ยวดาวอาทิตย์เนี่ยนะจะโคจรออกไปที่ราศีพิจิกนะครับไปอยู่ในเรือนการงานทุกอย่างก็อาจจะโอเคขึ้นแล้วก็ใครทำงานกับ partner หุ้นส่วนก็เหมือนกันนะครับอาจจะมีปัญหามีประเด็นการทะเลาะกันนะครับผลประโยชน์ไม่ลงตัวกันในช่วง 15-17 พฤศจิกาทั้งคนทำงานประจำทั้งคนทำงานในเรื่องของ ธุรกิจนะครับก็อาจจะมีประเด็นมีปัญหาให้มีสิ่งที่ต้องปรับต้องแก้ไขอึดอัดนะครับหรือพูดจาหรือคิดหรืออะไรแบบนี้มันอาจจะยังไม่ลงรอยกันในช่วงขณะหนึ่งนะครับแค่3วันหลังจากนั้นก็จะค่อยๆบรรเทาแล้วก็โอเคขึ้นนะครับเพราะว่าดาวการงานนั้นยังโคจรอยู่ในเรือนสุภะแปลว่าต่อยอดยังพัฒนาที่ดีได้แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะแล้วก็ยังได้รับกระแสสัมพันธ์จากดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้ในเรื่องของการเจริญเติบโตการพัฒนามีโอกาสได้ชื่อเสียงได้ตำแหน่งได้เกียรติยศได้ในเรื่องของการเลื่อนขั้นการโปรโมทไม่พอนะครับเล็งไปที่ดาวการงานที่การเงินที่เป็นราชาโชคได้โบนัสนะครับได้เบี้ยเลี้ยงได้ในเรื่องของเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันต่างๆที่ดียังไม่พอนะครับบางคนอาจจะมีการปรับฐานเงินเดือนได้ด้วยซ้ำนะครับบอกเลยว่าชาวกุมนั้นมาเต็มเลยทีเดียวนะครับเนาะก็รายได้ดีมากๆแต่รายจ่ายก็จะเยอะเป็นเงาตามตัวเนาะก็ พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่รายจ่ายก็อูฟูพอสมควรเลยนะครับก็ยินดีกับชาวกุมด้วยนะครับ ที่เรามาดูความรักกันบ้างความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกุมคือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลข1ได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนสุภะเมื่อกี้ก็บอกแล้วนะครับว่าอาจจะมีปัญหามีปากเสียงมีการทะเลาะกันได้บ้างกับในเรื่องของคู่ครองคนรักและก็ partner หุ้นส่วนแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงหลังวันที่17พฤศจิกายนนะครับดาวคู่ของคุณจะเลื่อนไปที่ราศีพิจิกเป็นภพเรือนกัมมะและไปพับกับดาวพุธเป็นคู่วิชาการเนาะก็อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางของการเคลียร์การ ปรับการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างได้โอเคขึ้นนะครับดูดีขึ้นดูมีการ พัฒนาต่อยอดหรือมี passion ต่อกันที่ดีขึ้นเนาะก็ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงปรับปรุงปรับกันให้เข้ากันให้ได้นะครับอะไรที่มันเป็นแบบระยะห่างมีอะไรที่มันเป็นแบบคือเราต้องรู้จักระยะห่างนิดนึงนะครับมันก็ อาจจะโอเคขึ้นแล้วก็ไม่มีความกดดันจนเกินไปอันนี้เราต้องมีแบบเผื่อรับเผื่อแบ่งรับแบ่งสู้นิดนึงเนาะก็พยายาม balance สมดุลทุกอย่างให้ดีพอแล้วทุกอย่างมันจะไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นหลังจากวันที่17พฤศจิกายนนะครับก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับสำหรับชาวกุมก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็พยายามอดทนอดกลั้นแล้วกันนะครับจริงๆแล้วอ่ะนะคือผมจะลงคลิปให้ก่อนนะจริงๆแล้วอ่ะปัญหามันจะเกิดตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาเลยนะอันนี้ก็ระมัดระวังตั้งแต่ต้นเดือนไปแล้วนะครับให้คุณระมัดระวังเพราะดาวประจำความรักของคุณนั้นร่วมกลุ่มกับดาวอังคารมันเป็นดาวทะเลาะกันการมีปัญหาใจกันบอกเลยนะครับว่าในช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกาจนถึงวันที่17พฤศจิกาเนี่ยมีโอกาสจบเลิกลาได้ค่อนข้างสูงนะครับแต่ยังมีดาวพฤหัสบดีนั้นคอยเล็งช่วยเหลืออยู่ก็ยังพอแบ่งรับแบ่งสู้ถ้าเรามีสติความคิดทุกอย่างก็จะรอดปลอดภัยดีนะครับก็พยายามอย่ามีปัญหาทะเลาะกันในช่วง 15-17 แล้วกันเนาะแล้วทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็โอเคขึ้นแล้วก็ดีขึ้นในช่วงหลัง 17 พฤศจิกาเป็นต้นไปสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ